มาดูวิธีเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นเปอร์เซ็นต์กันนะครับนี่ครับมีเศษส่วนอย่างเงี้ยเราอยากรู้มันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราร้อยไปคูณเลยครับนี่ครับ คูณหนึ่งร้อยแบบนี้เลยนะครับคูณอย่างนี้เลย นะครับ อ่ะอันนี้ตัดได้ครับชึบยี่สิบหนึ่งได้ยี่สิบชึบยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อย อันนี้เราเอาสิบห้าคูณห้าได้เจ็ดสิบห้าครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เช่นกันครับ คูณร้อยเลยครับ อันนี้ตัดได้ครับ นะครับชึบชึบศูนย์ตัดศูนย์ได้นะครับยี่สิบสองตัดครับชึบยี่สิบสองหนึ่งได้ยี่สิบสองยี่สิบสองสองได้สี่สิบสี่ ก็จะได้เป็น สิบส่วนสองนั่นเองนะครับสิบส่วนสองก็จะได้ห้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ มาดูอันนี้นะครับ อันนี้แล้วก็คูณร้อยเช่นกันครับ คูณหนึ่งร้อยแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ตัดได้ครับชึบชึบศูนย์ตัดศูนย์นะครับจากนั้นตัดได้อีกครับนี่ครับชึบหกหนึ่งได้หกชึบหกหกสามหกนะครับอ่ะแล้วเอาหกคูณสิบได้หกสิบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะ จำไว้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนความรักนะครับยิ่งรู้จักยิ่งเข้าใจยิ่งรักมากยิ่งเต็มร้อยนะครับโอเคนะครับ